สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Mu Ka Tium Reaction นะคะ และวันนี้เราจะมา React นะคะ My Love Ambulance เป็นคู่ที่เราตื่นเต้นมากคือน้องจั๋ง PERSES กับน้องมางวง BAMM นะคะ เพราะว่าเราเห็นเขาชอบหยอกกันอยู่ตั้งแต่ เอ่อ T-Pop Olympic แล้วป่ะคือที่เขาแข่งกีฬากันอะแล้วเราเห็นแบบว่าวง T-Pop ทั้งหมดอะเขามาแข่งกีฬากันใช่ป่ะแล้วเราก็เห็นเบื้องหลังอะไรน่ารักน่ารักที่แบบว่ามันเกิดขึ้นในงานเยอะแยะเลยอะแบบทุกคนทุกคู่ดูสนิทดูน่ารักมากแล้วคู่เนี้ยก็คือแบบ เด่นขึ้นมา คือเด่นขึ้นมาแบบ เคมีน่ารัก เหมือนแบบน้องมางก็จะชอบไปหยอกหยอกจั๋งปะใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วจั๋งก็คือน่ารักก็เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากเห็นเคมีมาก เออดีใจที่เขาจับมาออกเนาะนอกจากนี้เราได้ข่าวว่า อี พี หน้าอาจจะเป็นวิลเลียมเอสมาออกด้วย ถ้าหากว่าเธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันรักวิลเลียมเอสมาก ถ้าหากว่ามานะฉันจะรีบดูรีบลงแบบว่า อย่างไวเลยไม่ต้องห่วงนะจ๊ะส่วนของวันนี้ไปเราไปดูน้องจั๋งน้องมางกันก่อนดูซิว่าจั๋งจะสู้มางได้หรือเปล่าปกติมางตอดเก่งอยู่นะแล้วก็ระหว่างดูไปขออนุญาตกินขนมด้วยพอดีว่าสั่ง สั่งไอ้นี่มาไอติมกะทิกับข้าวเหนียวถั่วดำ นี่น่ากินมากร้านหอมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมันขาวๆอ่ะ ข้าวเหนียวถั่วถั่วดำอยู่ในนี้ อี อืม โอเค งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลย
อยากจะเป็นแค่แค่ว่าใครเหมือนแก ร้องยังไงนะมา
โอ้ยเราร้องว่าขอเป็นแฟนได้ไหมขอเป็นแฟนได้ไหม
จะกดนะ
พรุ่งนี้พาไปกินส้มตำ
ได้ไม่มีอยากกินส้มตำกับอะไร
แต่เธอแต่เธอแต่เธอ
เนี่ยตอดเก่งน่ารัก ฉันต้องจำฉันต้องจำวิธีนางไปตอดผู้ชายมั้ง
คำถามแรกของเราโหยถ้าตื่นมาแล้วค้นพบว่าเราแต่งงานกันแล้ว คุยกันได้คำถามนี้
โอ้โห
จะฟินเกิน
ต้องลองแต่งแต่งก่อน ถึงจะได้รู้
ฮัลโหลค่ะรับเช่าชุดแต่งงานใช่ไหม
ฉันชอบแบม ชอบมางดิมาง
My Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไปรักคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่คนคอมเมนต์มาโคตรเยอะ
ถูกต้อง
ซี มาของเราเป็นคนชัดเจนไหม
โอ้โห
ปกติในเรื่องความสัมพันธ์
โอ้โห
ก็
บอกเขาไป
อย่างที่เห็นเลยค่ะ อย่างที่เห็น
ชัดเจนมาก
อย่างที่เห็นตามเนื้อข่าวหรือว่าเนื้องานต่างๆก็
คือจริงๆอ่ะเราเป็นคนชัดเจนแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ไหน
อ่าเออเป็นคนชัดเจนถึงขั้นบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็จะไม่เอามาเป็นแฟนด้วยใช่
อ่
คือถ้าข้าม
ใช่
friend zone ไป
ใช่
า
แล้ว
ถ้าแบบใช่
แสดงว่าใครที่เป็นเพื่อนเธอแล้วนั้น
ก็จะเป็นเพื่อนตลอดไป
ก็จะเป็นตลอดไปคือไม่ได้ข้ามเส้นเลย
ใช่
แล้วอย่างจังนี่ถือว่าเป็นเพื่อนไหม
เขาเป็นพี่ไงเขาเป็นพี่ไงเขา โตกว่าค่ะ
เออจริง
ฉันชอบ
เขาเป็น
จริง
ฉันเชียร์เธอนะ
พี่ ใช่เป็นพี่เป็นพี่
เอาปกติสเปคเราเป็นยังไงหมายถึงว่าชอบคนโตกว่า
ใช่ค่ะชอบคนโต
อ๋อ
แล้วต้องมี appearance หรือนิสัยอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับการจะเป็นคนรักของเรา
อืม จริงๆมันก็เป็นแบบว่าเอเวอเรสต์เรื่องเรื่องทั่วไปเลยที่เรารู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่ผู้ชายทุกคนแบบว่าน่าจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยไม่นอกใจดูแล take care กันอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบไม่ทำร้ายร่างกายหรือว่าไม่มีความแบบว่า toxic ในความสัมพันธ์เลยอืม
แล้วแล้วทำไมข้างนอกของผู้ชายคนเนี้ยเราถึงรู้สึกแบบ ตื่นทำไมเขาเราเราถึงรู้สึกพิเศษ
มัน ประทับใจยังไงอะไร
ทำไมเออทำไมเราถึงประทับใจมากกว่า
อืม
นางหล่อไง
จะชอบตรงแบบว่าหนุ่มตี๋ใจดี
อ๋อ
ใช่
ใจดี แล้วแล้วถ้าเราเรารู้ได้เรารู้สึกได้ไงว่าเขาใจดี
แค่ดูเอ่อหน้าเขาหนูก็รู้สึกแล้วว่าแบบ
ว่าเขาใจดี
คือดูภายนอก
แค่ภายนอก
วาย
ออร่าไงออร่าดูใจดีจังก็น่ารักจริงๆแหละ
เออเป็นไวเป็นไวว่าเขาดูแบบว่า ไม่น่าจะดุไม่น่าจะด่าเราแรง
ไม่ได้จะด่าเรา
อยากรู้ว่า moment ไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเป็น energy ที่แบบดีอะ
จังหวะแรกเลยที่รู้สึก
จังหวะแรก
เออมันจะมีตอนที่เขาได้มาถ่าย เอ็ม วี เป็นพระเอก เอ็ม วี ให้หนูใช่
อ่าใครเลือกอ่ะ
หนู หนู
ไอ้ดิมเลย
เออ
เออมันก็มันก็จะมีแบบว่าช่วงที่เราเจอกันแบบว่าบีบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้คุยกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอคุยด้วยแล้วมันสบายใจแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนแถวบ้านกินแล้วเนี่ยมาที่
เออมันดูมันรู้สึกสบายใจแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถคุยอะไรต่อมีอะไรกับพี่เขาได้แบบหลายๆเรื่องเลย
อยากรู้ว่าบอลแบบอะไรคือเสน่ห์ที่สุดของเขาแบบ ตาจมูกเออหรืออะไรก็ได้หรือหรืออะไรเป็นครั้งแรกหรือเห็นปุ๊บอย่างเงี้ยยิ้มเลย
เท่าที่รู้จัก สิ่งที่เรารู้สึกว่าอืมนี่คือเสน่ห์
พี่
ของจัง
พี่จังชอบ จ้องตาเวลาคุย
อืม
อ่าไม่หลบ
ไม่หลบตาไม่
ใช่นางสู้ฉันเห็นอยู่
เขาไม่ค่อยหลบตาคนค่ะ แต่หนูไม่ได้เลย เวลาหนูคุยกับใครหนูจะแบบว่ามองหน้าได้ไม่ถึงแบบห้าวิสิบวิเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยจะมองไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยงั้นเผลอเป็น
จะบอก
mission ของรถคันนี้วันนี้ได้ไหมว่าเธอจะต้องกล้ามองตาเขา
เขิน
เออ
ยังไงต้องมี mission นี้อยู่แล้ว
คือ
นอกนอกรอบจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่รถคันนี้เราจะต้องรู้
ถูกต้อง
เขา
เพราะ เขารู้ใช่ไหมว่ากิจกรรมที่สามมันจะต้องแบบจ้องตา
ค่ะ
น่ารักอ่ะ
มาสู้นะวันเนี้ย
ได้วันนี้หนู
พวกพี่เป็นคิวปิดที่จะ support sis เอง
วันนี้หนูกินคาเฟอีนไปเต็มอิ่มแล้ว
เก่งมาก
ตื่น
เออฉันเห็นละ
ก่อนที่เขาจะขึ้นมาแล้วเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ตรงไหนที่สุดสำหรับตัวเอง
หนูเป็นคนชอบดูแล
อ่า
อ
ใช่หนูแบบว่าหนูขี้ดูแลคนมากๆอะไรอย่างนี้ดีกว่าว่าถ้าสมมติว่ามีเอ่อแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเอ้ยเป็นยังไงทำอะไรยังอะไรยังไงแล้ว
ืม
take care
ก็แต่แต่จริงๆแล้วก็ให้ space เหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้เอ่ออีกคนรู้สึกรำคาญ
อ่า
รู้สึกว่าตรงนี้น่าจะเป็นตัวตัวหนูที่แบบว่าเอออุ๊ยเป็นคนที่
แล้วเราเคยดูแลเขายัง
เดี๋ยวมาลอง
เอ
เดี๋ยวมาลอง
อ
เออ
ละกันว่าเฮ้ยถ้าต้องได้ลอง take care คนคนหนึ่งอะมันจะเป็นยังไง
ครับผม
เจอกันจ้า
ฉันเริ่มเขินแทนแล้วอ่ะฉันเขินแทนแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ แค่เธอสองคนก็
อู้มันหล่อ
จริงฉันได้ยินแล้วเหมือนกัน ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เออคือได้
ครับผม
intro กับมาไปละ ถามพี่จังดีกว่าจำ first impression กับมาได้ไหมเราเราเห็นคนคนนี้แล้วเราเราเรานึกถึงอะไรเราจง
เอาล่ะ
moment ไหนที่เราแบบเอ้ย
จำเออจำเขา
จดจำเออในรูปแบบไหนก็ได้นะ
ไม่มั่นใจว่าเจอเจอแบบครั้งแรกที่ไหนแต่ว่าน่าจะเป็นที่งานนั่นแหละแต่ว่าครั้งแรกที่ได้คุยกันคือตอนไปออกกอง ใช่ก็ก็
อืม
ออกกอง เอ็ม วี ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพลงเพลงเพื่อนกันไม่เลิกกันเพื่อนกันไม่เลิกกันก็น้องก็เป็นคนแบบสดใสมี
อ่า
energy อะไรอย่างนี้
ฉันเขินอะไรไม่รู้
เคยดูแต่ใน YouTube ของคนอื่นนี่ถึงคิวแล้วเหรอเนี่ย
เออ
ใช่ถึงคิวแล้วค่ะ
แต่โอเคไว้เยอะเลย
เป็นไงล่ะ
เขาบอกว่าโอลิมป๊อปที่ผ่านมาจริงๆเธออยู่คนละสี
เออ ใช่
แต่
แต่มีคนเชียร์ไม่มีคนไม่เชียร์สีตัวเองแล้วไปเชียร์สีที่เขาอยู่
ถือป้ายถือป้ายอะไรอย่างงี้ฉันเห็น
งานเนี้ยแหละที่ฉันเห็น
ไม่เห็นตอนไหนอยากรู้มาก
โอ
แล้วเราเห็นไหมวันนั้นเราเห็นป้ายจาก
้
เห็นเห็นครับตอนแรกตอนแรกผมไม่เห็นแล้วก็แบบว่ามีอองเลียอะไรสะกิด
อะไร
ดังอยู่นู้นนี่ โอ้มัง
เฮ้ยเป็นมัง
โหเลยเหรอ
เอาจริงเป็นมังสนุก
โอ้
เนาะ
เฮ้ยมัน expressive อะแบบว่า
จริง จริงตอนเด็กอะทำอะไรแบบนี้บ้างอะ
รู้สึกอะไรก็แบบว่าแสดงออกอะ
ได้ใช่น่ารักน่ารักน่ารัก
ถามถามถามที่ถามว่าแล้วจริงๆพื้นฐานเราอะเป็นคนชอบคนแบบไหนอะ
สเปคสเปค
เออ
สเปค
ชอบคนยิ้มสวยครับ
เอ้ย
ชอบแบบว่าคนเอ่อตัดหน้าม้าอะไรอย่างงี้
เอ้ย
ชอบ อยาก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 
ไปให้ความหวังเขาอ่ะ
ตัดอยู่แล้วเขายิ้มสวยอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
ชอบคนยิ้มสวยชอบคนชอบหมวยหมวยหน่อยครับผม
อ๋อหล่อหน่อย
ถ้าหวยหวย
ใช่
หน่อยแล้วถ้าข้างในอะข้างในอะ
หน่อย
ข้างในผมชอบคนที่คุยง่ายสนุกแล้วก็เป็นชอบคนตลกครับเพราะว่า
นี่ไงตรงทุกอย่างคบกันเลย
ทุกวันนี้เราเราทำงานเหนื่อยแล้วไงเรากลับมาก็อยากจะได้คนที่แบบสบายใจที่จะอยู่ด้วยแล้วก็
ไวพอดเพชรบูรณ์
เอ้ย
ตลกเกินตลก
เฮ้ยมา
ซ่อนยางไว้วะเนี่ย สบายยางมาฟิล์มเหรอพี่
เขาดูมี energy คนดีจริงด้วยนะเธอ เออใช่ไหม
จังจังอยากรู้
ฉัน support เธอ
ครับผมครับพี่
อยากรู้ว่าติดไหมถ้าถ้าผู้หญิงจะเป็นฝ่ายจีบเราก่อน เออเออ
เออ
อุ้ยไม่ไม่ติดเลยแบบว่า
ใช่ ไม่ติดเลย
มา มา
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยเหรอ
น่ารักอ่ะ
ไม่ติดเลย
ไม่เป็นไรเออ my god
ถ้าเขาซ่าถ้าเขาซ่าหมายถึงว่าเราติดไหมจริงๆแล้วถ้าเรามารู้เฮ้ยจริงๆแล้วเขาแสบนะเว้ยอะไร
เออ จริง
ถ้าถ้าเขาเป็นแบบว่าน้ำอัดลมหนูก็เป็นโซดาหนูก็เป็นโซดา
อืม
เขาสู้อยู่นะพี่
สู้ละ
สรุปคือคน
คนดีซ่าสู้เลยปุ้งไป
ให้มัน
ฉันชอบนะ
บางเธอเลิศนะ เออ
เอาให้มันตู้
เอางี้ก่อนที่เราจะมาคุยกันใน
ครับพี่
content จริงๆขอเล่นเกมก่อนเข้าสู่ mission แรกเลยเนื่องจากเธอเป็นแบบนักร้องศิลปินทั้งคู่
เอ
ครับผม
อ
เรามี mission มาให้ทั้งคู่ได้ทำการทดสอบ
อืม
เกมเพลงเขาเราเขินจะมีชื่อศิลปินกำหนดให้ทั้งคู่ทันทีที่นับสาม สอง หนึ่งทั้งสองคนจะต้องร้องเพลงของศิลปินคนนั้นที่ฟังแล้วคิดว่าเหมาะกับคนที่มีความรักที่สุดแล้วดูว่าจะตรงกันทั้งหมดกี่ข้อต้องให้ตรงกันสามในห้าข้อจึงจะถือว่า mission สำเร็จ
ศิลปินท่านแรก
ท่านแรกคือพิกซี่
รอไปยิมนับเลย
ได้ยังที่สองได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ก็มัน
เธอน่ารัก
<laughs> ไม่เราอย่างอย่างน้อยก็เหมือนกันนะ
ก็เหมือนกัน
โอเค
เอาไม่เป็นไรงั้น
เราจะลองก้อนไหนกันเราจะลองก้อนไหน
หนูจะเป็นก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้
เออลอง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 ให้เขาด้วย
อืม
เธอรักเธอคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
ในเราร้องกลับหน่อยเพลงที่เราจะร้อง
ก็มันชอบเธอไปหมดชอบเธอทุกชอบเธอมากกว่า
มองหน่อย
เอาไงดีอะ
ใคร มันชอบมาตลอดเลยไม่มีเวลา
เขินแทนไอ้บ้า
ฉันไม่เขาเปลี่ยนใจ
เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยเธอเกมนี้น่ารักนะ
สลับกันร้องฉันเปลี่ยนละ
ดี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 
ฉันจะร้องให้ไหม
สลับกันร้องดีกว่า
โอเค
งั้น
โอเค
วงที่สองวงที่สอง
ศิลปินท่านที่สอง
ค่ะ
อิงค์วรันธร
ต้องมาแล้วกันมาลูกสู้นะลูก
มามา
เฮ้ย สองสาม
คำว่าสายตาคำว่าสายตา
เอ้ย
มันหลอกกันไม่ได้
แค่นี้ก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
แล้วยังไงต่อ
เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจเขาว่าสายตา
ที่พูดแทนหัวใจ คำว่าสายตา
เธอ
หลบตาตลอดจริงๆด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
ไม่ได้
ที่อาจจะหลอกกันได้
ไอ้บ้าน่ารัก
แต่อย่ามาหลอกฉัน
ฉันเลย
นี่ เธอสองคนไปร้องเพลงด้วยกันปะ
เออจริงเธอฉันหน้าแดงฉันน้ำตาแบบ
ดี น่ารักน่ารักอ่ะ
รับรับงานได้นะคะ
รับงานได้นะคะ
รับงานพูด
น่ารักน่ารัก
ให้ดูเถอะ
อ่ะวงต่อไป
แล้วเราเราจริงๆมังมีเพลงที่คิดไว้ในใจปะ
ครับผม
ทีนี้
เพลงนี้เพลงเดียวกัน
เอาเพลงนี้ อ่ะไปกันต่อ
ไปกันต่อค่ะต่อไปนนท นนท์โอ้
โอ้โหอันนี้เราได้
เพลงรักเยอะไปหมด
เจ้าพ่อเพลงป๊อปของเรา
พี่นนท์โอเคหนูได้ละ
โอเค
เออ
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้คลั่งรัก แต่ฉันว่าฉันคลั่งไคล้เธอ
เธอ
โอ้ยเขิน
ได้ได้อันนี้คือเพลงเดียวกันปะ
เพลงเดียวกันครับ
โอเค
เฮ้ย
โอเค
เออจำมันไม่ได้
อ่ะ อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
คนต่อไป PERSES
โอเค
เอาสิเอาสิ
มันจะพอมีอยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยอ่ะ
มันจะพอมีอยู่เนาะ
โอเคครับผมอ่ะพร้อมกันเลย
โอเคได้หนูว่าให้หนูนะ
นึกว่าเพลงเดียวกัน หนึ่งสองสาม
โอ
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยาก
้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อย
โว้ยเคมีอะไรวะเนี่ย
ปล่อยล่องลอยอยู่ใน
ใน
มองตาหน่อยดิ
ทั้งกลางวัน
มองตาหน่อย
โอ้ เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
<laughs> สู้ตามไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ
เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันน้อย
จับแสดงซีรีส์คู่กันเลยได้ไหมอ่ะน่ารักชะมัดเลยชอบ
น่ารักน่ารัก
โอ้ย สุดท้ายแล้วสุดท้ายวงแบม
เลิศ
วงแบม
อืม
เรางดไปตรงไป
ไม่อยากจะเป็นเพื่อนแกวะ
ใครเพื่อนแกอะ
ใครเพื่อนแก ถามกันบ้าง
ถามกันนานหรือยังให้เธอไปเป็นยา ให้เธอได้รัก คิดไปมากกว่านั้น
สู้เขา โอ้
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก
ย
<laughs> เขินแท้
ใครเพื่อนแก
โว้ยเขิน
ร้องยังไงนะมา
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก
โอ้ย
ถามกันบ้างหรือยัง
โอ้
ไม่เขาบอกว่าขอเป็นแฟนได้ไหมขอเป็นแฟนได้ไหม
โอ้ย ไอ้บ้าเธอนี่บอก
เออ
ตัวแทนแบบว่า จริงตัวแทนหมู่บ้านเลิศเวอร์ตัวแทนหมู่บ้านจริง
เออ ไม่เขาร้องไม่ใช่ไงหนูต่อเนื้อเฉยๆ
เมื่อกี้เธอต่อเนื้อได้
อ๋
อ๋อ
อ่า
โอเค
อ
ต่อเนื้อถูกจังหวะมากเลย
อ๋อ
โอเคโอเคและนี่คือ mission แรกเดี๋ยวเราจะไปต่อกับ mission ที่สองให้ทั้งสองคนได้คุยกันนิดนึง
ช่วงคิวปิดสื่อรัก เราจะมีโหลคำถามสื่อรักให้ทั้งสองคนได้รู้จักกันมากขึ้น ผ่านคำถามที่คิวปิดเตรียมเอาไว้ให้ โดยคิวปิดจะมีหน้าจอบอกบท คอยช่วยบอกบทให้สองคนได้จีบกัน และทั้งสองคนต้องพูดตามบทตามคำบอกของคิวปิดเท่านั้น ถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ
มาเข้าสู่ mission ที่สองที่ทั้งสองคนจะรู้จักกันมาก
ครับผม
และต้องพูดคำเหล่านั้น
ได้เลยฮะ
ถ้าคุณพร้อมแล้วเปิดคำถามแรกมาเลยค่ะ
ไปค่ะ
ของใครก่อน
อ่ะของมา
ของมานะครับ ปกติจะเห็นมาเกาะพี่จังร้องให้พี่จังร้อง
อ่ะลองเซ เออเวลาจีบจีบจีบยังไงคะพี่จักร
ตอนจีบโอ้ยผมผมอ่อนหัดเรื่องความรักมากเลย
เออ
เอ้ย
แต่ว่าถ้าจีบก็จะ ค่อยๆชวนแบบชวนไปกินข้าวอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็คุยกันชอบเรื่องที่เราสนใจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ลองได้ไหม
ได้
สมมติเนี่ยจบรายการอันนี้ไม่มีพวกพี่อยู่เลยนะจินตนาการจบรายการปุ๊บแบบชวนลองชวนกันไปกินข้าวดูอ่ะลองลองลองนับที่แตกโจทย์คือพี่จักรต้องเป็นคนตอบเชิญ
นั่งเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไม่ได้ไปค่ะยังไม่มี
ไม่มีเหรอหิวป่ะไปกินข้าวกันป่ะ
ได้แต่ว่ากินอะไรอ่ะพี่ชอบกินอะไร
พี่ชอบกินแบบว่า ส้มตำ
ตำ
ชอบใช่ป่ะ ชอบ
ชอบส้มตำ
อ่า
เลิศแป๊บนึงนะไม่ได้โตนะเน้นชูมุก
เออเหมือนเล่นมุกน่ารัก
พี่จีบไม่เป็นจริงเหรอ
จีบไม่เป็นจีบไม่เป็น
เออเดี๋ยวให้หนูสอนเอง
อุ้ย
เอ้ย
แล้วถ้าพี่ถ้าพี่จีบจริงขึ้นมาจีบติดป่ะแล้วถ้าพี่ถ้าพี่จีบจริงขึ้นมาจีบติดป่ะ
เข้าใจยังทุกคนเนี่ยนะมันจะกิน เฮ้ย
ติดป่ะติดป่ะ
ไม่ติด
ไอ้อ๋อ
หมายถึงว่า
คือจีบไม่ติด
หนูว่านั่งไม่ติดแล้วตอนนี้
หนูนั่งไม่ติดแล้ว
เออเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้คำถามแรกเพราะว่าให้พี่จักรเป็นคนจีบไปคำถามที่สองเลยค่ะ
ถ้าต้องเซอร์ไพรส์วันเกิดอีกฝ่ายจะเลือกทำเซอร์ไพรส์ยังไงให้ตราตรึงใจที่สุด
ให้ตราตรึงใจที่สุดเออเออทำยังไง
โอ้โหบอมแบม
ของหนูอ่ะไม่มีอะไรมากแบบว่ามีเค้กหรือว่ามีแบบว่าเอออะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆพี่ไม่จำเป็นต้องมีของขวัญหรอกได้หมดเลย
ของผมแบบว่าผมจะชอบ เซอร์ไพรส์แบบว่าเตรียมห้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกโป่งหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
หมายถึงว่าเราทำให้เขา
ใช่ใช่ทำให้
เฮ้ยเป็นคนโรแมนติกแต่เนี่ยนะ
อู้
นี่ผมเป็นคนคลั่งรักประมาณหนึ่งนะ
จริงอ๋อ
ถ้ามีความรักนะจะคลั่งรัก
อืม
เราชอบคนข้างรักไหม
อู้ อู้ ข้างข้างมาเจอกันเนาะ
เออ
เอาแบบ ตายเลย
ข้างข้างข้างแรงเลยครับ
โอเคไปคำถามต่อไปจ้ะ
โอเค เลือกหนึ่งสรรพนามที่คิดว่าเหมาะกับอีกฝ่ายให้ลองใช้สรรพนามนั้นในการชวนไปกินข้าวหลังจบรายการ
ห้ามเรียกชื่อ เออเออโจทย์เป็น
ห้ามเรียกชื่อ
ห้ามเรียกชื่อ
สรรพนามใหม่สรรพนามใหม่
ถ้าเอาตามปกติแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีมีแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็อาจจะเรียกว่า ที่รัก
โอ้ย
อย่าคอมเมนต์ตัวเองมาหนูทำดีแล้วหนูว่าถูกทางแล้วโอเคที่รักโอเคแล้วยังไงต่อ
ที่รัก เออแล้วจะแล้วพี่บอกว่าอะไรต้องชวนไปกินข้าวอะไรนะคำถาม
เปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไปแบบดูคอนเสิร์ตอะไรก็ได้อยากอยากมาอยากชวนจังไปไหนอะลองซิสักที่หนึ่ง
เออ
อ่า
แต่ว่าใช้คำนั้นแหละ
แล้วต้องใช้คำว่าตายแล้วแล้วกูไม่น่าพูดออกมา
ลอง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  ลอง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 
ที่รักก็อยากไปคอนเสิร์ตอ่ะ
ที่รักอยากไปที่ไหน
อืม
อยากไปดูคอนเสิร์ตใคร
คอนเสิร์ตแบ็คพิงค์
แฮปพิงค์เหรอ
ไปด้วย
เดี๋ยว
จริงปะเนี่ยกดได้หรอ
อะไร
แป๊บนึง
ไอ้เด็ก ไอ้เด็ก
ยายคิวปิดติดคิว
พี่ดิมตลกว่ะ
เออ คืออย่างนี้เพื่อนพี่อะอยากไปคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์มาก
แค่พิมพ์ในกลุ่มพี่อะมาสองสามวันแล้ว
เอ้ยค้อนชมพูนี่พี่ดีเป็นคนคิดด้วยนะ
คุยได้นะคะ เนี่ยเนี่ยใช่เลยแหละได้เลย
สุดๆอ่ะต่อ
เอาต่อ
ที่รักอยากดูแบล็คพิงค์เหรอ
ใช
แล้วที่รักไม่ดูเราแทนเหรอ
่ เธอเขาดูทุกวันอยู่แล้วไง
อ่า
ตายแล้ว
พี่จังมาจากแบบพี่จังบ้างปกติถ้าจะเรียกจะเรียกไงคะหรือว่ามองหน้าเขาแล้วคิดว่าจะเรียกคำว่าอะไรได้บ้าง
ก็เรียก เรียก baby
เอ้ย
ตัวเล็กตัวเล็กเลย จริงๆก็เรียก baby เรียกที่รักบอกว่าจะชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รู้หนูก็เป็น
ใช่ baby ที่รักตัวเล็ก
เออแบบ
อืม
บางทีมันไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกไปมั่วๆไปเลย
ใช
คิด่ชื่อขึ้นมาหมด
ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาโกรธอ่ะพี่อยากรู้ว่าอันนี้คือตอนที่เราแบบรักกันไอ้นี่ใช่ไหมแต่ถ้าเวลาเราโกรธเราจะเปลี่ยนสรรพนามไหม
เอองอนอะไรอย่างเงี้ย
มึง
ไม่เปลี่ยนนะครับ
ก็จะพูด
ก็จะพูดเหมือนเดิมก็พูด baby แต่อาจจะเสียงแข็งขึ้นนิด
ลองได้ไหมลองลอง
ลองลองดีแล้ว สมมติเขากลับบ้านตีสี่
อุ้ย
เขากลับบ้านตีสี่มีผู้ชายมาส่งหน้าบ้าน
โอ้โห
โหแรงมาก
แบบนี้ เหรอ baby ไม่เปลี่ยนเลยเหรออ่ะลองอ่ะลอง
มึง
<laughs> เป็นกูกูก็มึงนะ
งอแล้วอ่ะอันเนี้ย
เออมาต้องงอน
งอนโกรธ
มาคือไม่อยากไม่อยากไม่สนใจฉันจะไม่ยุ่งกับเธอเธอทำผิดอ่ะ
เอาผมเป็นคนกลับดึก
โธ่เออลองสิลองสิ
ดูมันเล่นละครไม่ปาก
baby
เริ่มเริ่มตายแล้ว
ขอโทษครับ ดึกนิดหน่อยเองนะ
ไม่น่าตีห้า
ตีสี่เพื่อนมันชวนอยู่ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่อยู่เพื่อนมันจะโกรธเลย
ไม่ก็ตอนแรกไปบอกว่าจะกลับตีเท่าไหร่นะตีสอง
ตีสอง
เออแต่ตอนนี้ตีสี่
ห่างกันสองชั่วโมงเอง
ดูไม่เห็นโกรธเลยอ่ะดูเหมือนจะยอมเขาทุกเรื่อง
แต่เราอยู่กับเพื่อนเราไม่มีอะไรทำเลย
ก็นี่ก็แต่ว่าพอเสร็จทุกอย่างก็คือเราถ่ายรูปส่ง baby ตลอดเรารีบมาหา baby ตลอดเลยคือในหัวในใจคือวันนั้นคือ baby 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 อย่างเดียวเลยเพื่อนบอกชวนชวนเราบอก baby
ไม่เอาจริงนะไอ้จังมาแสบแล้ว
แสบจริง
ให้อภัยไหมให้อภัยไหมมาง
จะกดนะ
พรุ่งนี้พาไปกินส้มตำ
ได้ baby อยากกินส้มตำกับอะไร
แต่
<laughs>
เธอเป็นคนจะรักแค่นิดเดียว
ได้อย่างนี้สิวะได้อย่างนี้สิวะ เอาอย่างนี้นะแคปแคปเลยฉันไม่จำเป็น
ไม่ได้จีบนะส่ง
เลิศ
หนูหยิกตัวเองจนเขียวแล้วอ่ะ
โอเค ไป
อีกสิ
ให้โอกาสสองข้อสุดท้ายมา
ถ้าต้องทำเพลงด้วยกันหนึ่งเพลงจะทำแนวไหนและตั้งชื่อเพลงว่าอะไร
อุ้ย
อืม
อู้
โอ้
ถ้าทำด้วยกันก็ต้องเพลงรักปะ
เขินแทน
ได้หมดได้หมดได้หมดเป็นเพลงแนวไหนก็ได้
เพลงเลิศนะ
แนวไหนก็ได้
ขอได้ร้องด้วยกัน
แล้วปกติแบบว่า ชอบแบบชอบเพลงแนวไหน
แบบ PERSES
จริงๆหนูฟังได้ทุกแนวเลยถ้าขอแต่คนที่ชอบ
พี่ก็ได้ทุกแนวเลยถ้ามาชอบ
เออ
คือฉันยังไม่พิมพ์เลยอ่ะคือ
เออ
นางโต๊ะกันเองแล้วเรียบร้อย
เอ้
ดี
ตบไปตบปุ๊บกูกลับโอเค
ย เออชอบจริงๆก็อยากอยากทำเอ่อ อาร์ แอนด์ บี แรปอะไรอย่างเงี้ย
อาร์ แอนด์ บี แรปโห
ใช่ใช่ใช่ก็แบบมีเสียงที่จับในเพลงแบบ ของเราอะไรอย่างเงี้ย
อยากลองทำแบบว่าแนว อาร์ แอนด์ บี ป๊อปซึ้งๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่มันดูเหมาะกับเราไง
อืม เป็นคนแบบว่ายังไง
แต่ว่า
เป็นยังไง
ดูเป็นคนแบบ น่ารัก <laughs> สนุก
โอเค
โอ้ย
แล้วก็รู้สึกว่าเสียงมามันทรงพลังอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ลองแล้วมันน่าจะออกมา
อืม พี่ตังทำอะไรก็ดีหมดทุกอย่าง พี่ตังทำอะไรก็ดีหมด
ที่ชอบมากมือคิวปิดกูนิ่ง
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
เพราะว่าแขกรับเชิญกูไปไปแล้วกูชอบ
ไปก่อนแล้ว
มือคิวไปมาเก่งมาจะเก่งโอเคคำถามสุดท้ายคำถาม
คำถามสุดท้าย
ครับผมเอามา
สุดท้าย
คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ
เลยเลย
โห
คำถามแรงเหรอวะ
อะไรอะ
เลยเลย
อะไร
มาที่คำถามสุดท้าย
อะไรเนี่ย
หมัดฮุกเหรอ
โหยถ้าตื่นมาแล้วค้นพบว่าเราแต่งงานกันแล้ว
โอ้โหกูจำได้คำถามนี้
แต่งงานกันแล้ว
อืม
คิดว่าจะคุยกันว่าอะไร
ลองคิดดูสมมติว่าตื่นมาแล้วเราแต่ง
โอ้แต่งงานกันแล้วต้องลองแต่งแต่งก่อนนะดิ ถึงจะได้รู้
ของข้ารับเช่าชุดแต่งงานจ้า ค่ะจองเลยค่ะ
เขาเขียนมาเขาเขียนมา
เขาเขียนมา
ของนี้ไม่เห็นมีเลย อ๋อเห็นแล้ว
หิวไหม
เออเออมันตอบเรารู้เว้ยมั้ง
แล้วหิวไหม หิวปะอยากกินอะไรปะอยากกินอะไรปะจะได้สั่ง
ยังไม่ค่อยอยาก
กินข้าวอีกแล้ว
ชาลีที่ร้านน่ารักนะ
ที่ตาขนาดนี้ ที่ตาปูบขนาดนี้ว่ามันน่ารักอีก
มันเหมือนอ c เซสซอรี่มันเหมือนอ c เซสซอรี่
อ๋อเป็นอักเซสซอรี่ยามตื่นนอน
ฉันพูดจริงๆฉันว่าคู่เธออะฮานะ
จริงไม่ต้อง
เออ
จริง
ร้องเพลงด้วยกันเป็นเปิดคณะตลก
จริง
entertain เนาะเออ entertain กันไป entertain กันมา
เออ ไป เธอดูอยู่เธอแล้วเฮฮานะ
หน้าที่ไหนจะบอกว่า
เอาจริง
ขี้ตาเป็นอ c เซสซอรี่
มันแบบมันประกายไงมันเป็นประกาย
โอ้โห
อ่า
อ่ะสมมติว่าถ้าเป็นจังอะจังเขาจะชวนคุย feel นี้แล้วถ้าเป็นมังมังจะชวนคุยประมาณ
อ่าใช่
เออ
ไหนตื่นมาปุ๊บ เฮ้ยเขาอยู่ตรงหน้าเขาแต่งงานแล้วว่ะ
แต่งงานแล้วแต่ว่าไม่อยากสูง
สู้ตาเขาไม่ได้ตลอดเราอะ
อันนี้ค้อนคือตีได้เลยไหม
อ้าวโอเคปรบมือ เก่งมากเก่งมาก
ยากเหมือนกันนะคะเนี่ย
เรียนหมดเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าทำได้ดีมาก
ใช่
คือพวกพี่แทบไม่ต้องพิมพ์
เก่งมาก ถูก อ่ะโอเคเข้าสู่ mission สุดท้าย
อ่ะอ่ะ mission สุดท้ายแล้ว
ให้ทั้งคู่พูดถึงข้อดีของกันและกัน โดยกำหนดให้ต้องเริ่มประโยคด้วย ฉันชอบคุณเพราะ จะพูดเหตุผลอะไรก็ได้ ให้แต่ละคนแลกกันพูดคนละสามข้อ
อันนี้แหละคือการมองตากันจริงๆจะให้มองตากันแล้วก็พูดว่าเฮ้ยจาก conversation ที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้สึกชอบอีกคนหนึ่งเพราะอะไรบ้าง
อืมเช่นว่าฉันชอบเธอเพราะจุดๆๆจะเป็นสรรพนามอะไรก็ได้นะ
ใช้สรรพนามที่ใช่และทุกครั้งที่พูดเนี่ยต้องมองตากัน
มันต้องสู้นะลูก
มันจะไหวเหรอวะ เขินแทน
โอเค
จากเริ่ม
เป็นยังไงลูก
พี่ชอบมางเพราะ มาง ยิ้มสวย
หนูชอบพี่จังเพราะพี่จังใจดี
พี่ชอบมางเพราะมาง
ดูคิวปิดข้างหลังดิ ฟินมันไม่รู้จะยังไงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
สนุกแบบว่าแบบ
อ๋อ
สนุกสนุกสนุก
โอเค หนูชอบพี่จังเพราะ พี่จังให้คำปรึกษาเก่ง
พี่ชอบมางเพราะ
ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย
สู้เขาสู้เขา
พี่ชอบมางเพราะพี่อยู่กับมางแล้วสบายใจ
โอ๊ย เขินอ่ะ
ไอ้มาดีดี
หนูชอบพี่จังเพราะ พี่จัง ไม่เคยปฏิเสธอะไรเลย
<laughs>
เข้าใจว่าเข้าใจความหมายว่าแบบว่าให้ทำอะไร
ตามใจ
โอเคทุกอย่าง
ก็ทำ ให้ทำอะไรก็ทำ
โอเค
อืมน่ารัก
โอ้ยน่ารักว่ะโอเค
แต่คุณสองคนเอาจริงไปเปิดคณะตลกได้ ไปเป็นเคมีแบบ
ไอ้ก้อย
ก็ก็เราเน้นทรง
เอาไม่เธอไปเป็นเคมีชายหลีแบบเขาเรียกว่าใช่หรือชายหลี
ใช่จริงเลย
แล้วก็มีเคมีถ้าตลกด้วยอ่า
แค่
เคมีถือว่าได้เลย
สุดๆ
จริงค่ะ
ทีนี้อ่ะให้สองคนฝากผลงานก่อนละกัน
ก็ฝากเพลงใหม่นะคะของวง BAMM ด้วยนะคะชื่อเพลงว่าไม่อ่อมนะคะ
ไม่ออก
ไม่อ่อมไม่อ่อม
ไหม
เราควรฟังเพลงนี้นะ
ได้
มึงค่ะ
แรงมาก
พี่เองพี่เองไม่ออก
น้องมาฝากขอขอสักสองท่อนสองท่อนได้ไหมนิดนึงให้เพื่อนพี่
อยากจะรักเขาไปทักอย่าไปกักเดี๋ยวใจเราเปิดกว่าจะเจอเธอคนนี้ที่มาทำให้ใจเลิศปิดกันมาปิดกันไปปิดทำไมเดี๋ยวรักไม่เกิด 'Cause I really need you now. Oh yeah oh
เลิศว่ะ
ฝากด้วยค่ะก็ปล่อยแล้วนะคะ สามารถรับชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Lit Entertainment ฟังเพลงได้ทุกๆ Music Streaming เลยค่ะ
เย้
เย้ไม่ออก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 
ไม่อ่อมไม่อ่อมอ่อมนะคะเอ้ยแต่เพลงน่ารักมาก
น่ารัก
เออ
อ่ะพี่ต่างล่ะ
พี่จัง
ครับผมก็ตอนนี้ PERSES เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ครับชื่อเพลงว่าเม้นหยอกหยอกครับผม
มิ้นท์หยอก
เม้นหยอกหยอก
เหม็นหยอกดอก
ใช่ก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube Genius underscore official ครับผมแล้วก็ช่วงปลายปีนี้จะมีคอนเสิร์ตแรกของพวกเราครับผม วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ Thunderdome
โอ้ย
โอ้ยกี่รอบ
เรียนเชิญเอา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 รอบหนึ่งให้หมดก่อน
รอบเดียว
โอ้โห
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่า
กันเหมือนกัน
หมดนะ
PERSES เป็นวงที่พี่เคยดูคือพี่ตอนครั้งแรกที่พี่ไม่เคยรู้จักเราได้ยินได้ดู performance ครั้งแรกอ่ะพี่แบบ
อืมอืม ประทับใจ
ยืนตบมือเลยวงนี้วงอะไรวะเนี่ยแบบเลิศ
จริงเหรอ
ฉันชอบเธอ
มาก
ไปดูไปดูไปดู
จริง ไม่ฉันชอบเธอทั้งสองวงคือ
กราบ
ชอบเอาน้องมาตอนที่ไปดูใน
ใช่
แกเออตอน
คอนเสิร์ตของ
ของนี้
นี้
เชิญเชิญ
แบบ
วงเลิศวงนี้เลิศ PERSES
กันไปสิเป็นแขกรับเชิญ
ทำไมร้องเพราะจังเลยอะไรเงี้ย
ก็เลิศมาก
ขอบคุณค่ะผม
เป็นเป็นทั้งสองคนที่
เป็นเป็นสองวงคุณภาพมากๆ
ถูกต้อง
ฝากตามทั้งสองคนเลยนะคะทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
ฝากน้องๆด้วยนะคะทุกคน กลับมาที่คำถามสุดท้ายของทั้งคู่เดี๋ยวพี่จะแบบว่าโยนคำให้ว่า
เอาเรียกคำถามเลย
My Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไปจุดๆๆให้ทั้งสองคนอะ ตอบว่าจะไปไหนกันหลังจากลงรถคันนี้ไป
เป็นสถานที่ก็ได้หรือเป็นกิจกรรมก็ได้
หนึ่งสองสาม My Ambulove ขึ้นรถมาจะพาไป
กินข้าว
หมูกระทะเฮ้ย
เขาเรียกว่าเป็นการระบุ specific ไอ้นอกใช่ไหม
เออ
เออ
อ่าโอเคค่ะทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะ
ครับขอบคุณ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 
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
อยากให้ใครมาขึ้นรถอีกนะคะ มาได้เลย เฮ้ย ทั้งสองคนถ้าจะให้วงแบมขึ้นหรือจะให้
ครับพี่
PERSES ขึ้นอยากส่งใครมา
เป่าแล้วนะคะเป่าวงแบม
เอาเปามา
เปาวงแบมมีใครอยากให้เขาขึ้นด้วยเป็นพิเศษไหม
เปามา
อุ้ย ยังไม่ค่อยมี
ยังไม่ค่อยมี
อ่าให้เปิดเปิดไว้ก่อนเนาะเปิดเปิดไว้ก่อน
อ่ะเปานะเปา
ปลายเปิดปลายเปิดโอเค
หรือว่าถ้าคนดูมีมีมีคอมเมนต์ก็สามารถแชร์ได้ว่าถ้าเปาขึ้นจะขึ้นกับใครดี
เมนได้
อ่า
ครับผมพี่ตินครับ
พี่จิน
จริงเหรอ
ขึ้นใครอ่ะ
ขึ้นกับใครขึ้นกับใคร
กิติน
พี่ตินอะโหไม่ปลายเปิดเหมือนกันแต่ถ้าเป็นต้าอู่ก็ตลกดี
โอ้ พี่น้องมากกว่าไหม
หน้าเหมือนกันมากเลย
หน้าเหมือนกันเด้เลย
เออจริงจริงจริง
นะคะ ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์เข้ามานะคะทุกคน
โอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย
วันนี้พวกเราไปก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
มาคร
บ๊ายบายัค่ะ
บ
เออตลก ไอ้บ้าเคมีมันดีมันน่ารักมันใช่ มันชอบจังเลยอ่ะ เธอว่าคอนเสิร์ต PERSES เขาจะเชิญวงแบมมาป้าฉันว่าเขาเชิญนะก็ดูสนิทกันขนาดนี้ถึงจะคนละค่ายแต่ว่าแบบ featuring กันได้อยู่แล้วสบายๆเก๋ๆ เลิศ ฉันดูแล้วเขินตลอดเวลาเลยอ่ะ เคมีดีจังเลยอ่ะ เออดูแล้วมีความสุขมากทุกคน ถ้างั้นนะคะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเนาะยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย